ช่างมาแล้ว
เขียวไม่นิ่ม
ขิงก่อนใช่ไหม
กระดกกระชังเล็ก จะมีความชุ่มชื้นอยู่นะอย่าแห้งนะ
ให้แห้งเลยค่ะ
ไม่ไม่แห้ง
ให้แห้งเลย
เมื่อกี้เขาจะมาหยิบรอบครูก็ไปดึงออกมา นี่ค่ะเอาทีละบ้านอ่ะมาใครมาผัดจุดเตายังเนี่ยจุดเตา เทลงไปเลย
ซอสไปไหนซอส
เอาเคลียร์เคลียร์ ยังไม่ให้ใส่ดอกแจนะคะ แป้งน้อยนิดหน่อยไม่เป็นไร นะคะ นี่นะคะประมาณนะ ลูกหนึ่งก็คือ
อันนี้อันนี้สำหรับทำอะไรอาจารย์ให้มันเป็นอะไรอะคะ
นะใช้ได้ทุกยี่ห้อนะคะเราลองทำครั้งแรกแล้วเราโอ้ใส่น้ำเท่าครูแล้วมันนิ่มไปก็ลดลงได้ลดลงนะทีละร้อยกรัมอะไรอย่างเงี้ยทันค่ะมีโม่ของคุณแม่ที่อยู่
เราทันนะสมัยนี้นะ
นี่อยู่สนามหญ้าโม่ของคุณแม่เอาขึ้นมาไม่ได้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวนะ
อาจารย์
ได้แล้วเธอ สวยงามตามท้องเรื่อง แป้งมันที่เราทำราดหน้า
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณครูที่สอนอบรมทำขนมให้กับเรานะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณครูช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะ
ค่ะชื่ออาจารย์สิริพิราชภักดีวิบูลย์นะคะ อาจารย์ก็วันนี้ให้มามาสอนให้กับวิทยาลัยชุมชนนะคะปกติก็เป็นวิทยากรของศูนย์กาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวังศาลายานะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของโรงเรียนสอนทำอาหารและขนมนะคะ โรงเรียนสอนทำอาหารและขนมสิรีนะคะ ช่องทางที่จะติดต่อได้ก็เข้าไปดูในเพจโรงเรียนสอนทำขนมสิรีค่ะนะคะ
ค่ะ อาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้ มาสอนในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะรายการที่สอนก็คือ อาหารที่เกี่ยวกับสมุนไพรมาทำเป็นวุ้นนะคะ เช่นกระชายนะคะวุ้นกระชายวุ้นขิงวุ้นตะไคร้อะไรนะคะนะแล้วก็ทำน้ำกระชาย น้ำผึ้งผสมมะนาวนะคะ ซึ่งดื่มได้ก็ แล้วก็มี บัวลอยน้ำขิงแล้วก็มี ขนมช่อม่วงนะคะ ซึ่ง สามารถเอาประชาชนที่มารับการอบรมวันนี้นะคะ ก็สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ หรือว่าจะเอาไปทำประกอบอาชีพนะคะ เช่นรับจัดเบรกหรือว่าไปขาย ตามตลาดหรือตามอะไรนะคะ
ค่ะ ก็ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ ที่มาร่วมอบรมกับเราในวันนี้ที่ให้ความรู้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วค่ะ นี่คือ อ่า ถั่วลิสงบดใช่ไหมนั้น นี่คืออะไรถั่วลิสงบด น้ำสะอาดหนึ่ง
ถ่ายวิดีโอเลย
สมัยแม่มันอ้วนๆเลยนะ
เดี๋ยวเราก็มารวมมาบวก
ใช่แป้งมันติดกับไส้ไงพี่ ที่พอใส่ไส้ใช่ไหมเนี่ยมันก็เลยเกิดอาการอย่างกะทิของ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ยังไม่ใส่ไส้อันนี้
อ้าวเหรอแป้ง
เขาโยนมามันมีอะไรติด
อ๋อ อ๋อติดไส้ติดไส้ติดไส้
ไส้มันติด
อ่าได้สองทีสองทีนะแก
สำหรับกิจกรรมวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ พวกเราก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย